เอาละฮะกลับมากับเนวัดดาวแล้วก็เสิร์ชนะฮะในเนวัดดาวออนทีวีนะครับในนี้เราอย่างที่เราเกริ่นไว้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของเอ่อดาราหลายๆคนนะฮะร่วมใจกันช่วยเหลือช่วยกันแชร์
ครับ
ในส่วนของน้องเอย่านะครับที่ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ใช่ เคสนี้ผมก็ไปเห็นอืมเคสนี้ผมก็ไปเห็นมาจากไอจีของพี่เก่ง
คือท้าย นะ ครับผม
ทัชยาก็เลยก๊อปมาแชร์
มีทั้งเนเนก็แชร์นะครับมีเก่งทัชยะมีคุณแคนดี้ลากแกนซานิ
แชร์
เอ เอฟ แล้วก็คุณไอด้านะครับคือต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาที่ระบุอยู่ใน ในการแชร์ครั้งนี้ก็บอกว่า เรื่องด่วนขณะนี้เลือดและเกล็ดเลือดที่จะให้เอย่าเนี่ยเริ่มจะหมดแล้วทางห้อง อาร์ ซี ยู เพิ่งจะแจ้งมานะครับผ่านทางคุณแม่ว่าให้ช่วยหาคนบริจาคให้เอย่าด้วย
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะไปช่วยเหลือกันได้นะครับที่ตึกเจ็ดสิบสองปีโรงพยาบาลศิริราชชั้นหนึ่ง
โรงพยาบาลศิริราชชั้นหนึ่ง
แล้วก็บริจาคเลือดได้ที่ชั้นสามบริจาคให้กับเด็กหญิงนิชารี กรุ๊ป A นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกกรุ๊ปก็บริจาคได้
ครับ
ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีการไปไปแลกอะไรอย่างนี้มานะอัปเดตอาการหน่อยไหม
ครับ แต่ผมไปบริจาคเลือดเคยเคยนะเคยไปบริจาคเลือดให้ก้าวจำได้ว่าที่ไปอะโรงพยาบาลไม่เอาเลือดผมเฉยเลย
จริงเหรอ
เออเพราะผมเพิ่งพ้นโทษมาด้วย
อ๋อไม่ไม่เขาเขาจะจะ
ผมเพิ่งพ้นโทษแล้วผมเพิ่งสักเพิ่งสักมาใหม่ด้วยเขาถามว่าสักครั้งล่าสุดเกินปียังคะบอกอ๋อเพิ่งสักเมื่อวานนี้ครับบอกอ๋อไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เพราะมันมัน
บางทีเราก็อยากนะแต่แบบ เห็นคนโน้นนี้แต่เราก็
มัน <coughs> ต้องดูความพร้อมของร่างกายด้วยนะฮะหนึ่งบางทีพี่เคยไปเหมือนกัน
เขาถามสูบบุหรี่ไหมอะไรอะไร
เลือดเขาเรียกเลือดจมเลือดจางเนี่ยไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะพร้อมก็ตามแต่เพราะว่า
ยังไม่เคยได้ได้ยังไม่เคยได้โดนเข็มอยากเลือดสักครั้งในชีวิตเลยคืออยากสักครั้งอะ
ของของเนเลือดกรุ๊ปอะไร
เลือดกรุ๊ปบี
กรุ๊ปบีอ๋อโอเคนะฮะมาต่อเดี๋ยว
แต่มันติดปัญหาตรงเนี้ย
เออ
ตรงร่างกายเรา
เออนะฮะอ่ะมาอัปเดตอาการของน้องเอย่าล่าสุดนะฮะเขาบอกว่า ตอนนี้คุณแม่เขาโพสต์บอกว่าผลเพาะเชื้อน้องมีการติดเชื้อในกระแสเลือด
โอ้โห
แล้วก็ยังมีความจำเป็นอย่างมากในส่วนของเกล็ดเลือดและก็เลือดนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจมันมีค่ามากสำหรับครอบครัวเราในตอนนี้ ในช่วงนี้ก็ของดการเข้าเยี่ยมเอย่าสักระยะเพื่อความปลอดภัยของน้องนะฮะก็ฝากขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตจากคุณแม่นะฮะอ่ะ พูดถึงใครที่พอจะมี ในส่วนความพร้อมนะฮะอยากจะบริจาคก็แวะไปได้ที่
ช่วยเหลือก็ไปได้ที่โรงพยาบาลศิริราชชั้นหนึ่งครับผม
ถูกต้อง นะฮะก็น้องนิชารีนะฮะหรือว่าน้องเอย่า
จำชื่อไว้ด้วยครับ
นะครับ
บอกบอกชื่อน้องเอย่าพยาบาลก็คงจะรู้แหละเพราะเขาต้องรู้แหละว่าใครมาบ่อย
อืม นะฮะอ่ะนอกเหนือจากนี้นะฮะยังรวมไปถึงเรื่องของการที่คุณจะช่วยเหลือบุคคลที่อาจจะด้อยโอกาสก็ดีในสังคมนะครับเราเองในการเราก็มีในส่วนของเสื้อที่พอจะทำจำหน่ายนี่แหละ
ครับ
นะฮะราคาตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะช่องทางการ ซื้อขึ้นมาหน้าจอหน่อยครับ ซึ่งในช่วงปลายเดือนนี้เราก็จะ มีการ ตัด ส่วนที่เป็น เขาเรียกไม่ใช่กำไรเขาเรียกว่าตัดค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมด้วยนะฮะคือหน้าจอเนี่ยครับมีไซส์ M แล้วก็ไซส์ L สีดำนะฮะคุณก็สามารถที่จะติดต่อมาระบุในการที่จะสั่งซื้อนะครับเลขที่บัญชีขึ้นหน้าจอเรียบร้อยนะครับชื่อบัญชีก็คือคุณ อารากร ฤกษ์เกษมนะครับผมนะฮะหรือว่าเข้ามาติดต่อผ่านทางไลน์ดีได้นะครับที่เน่ออนทีวีด้วย
ครับผม
นะครับอ่ะนี่คืออีกหนึ่งช่องทางที่คุณจะช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนะครับเรามีเยอะเราก็แบ่งปันนะสุขมันจะสุขมากขึ้นถ้าเราแบ่งปันทุกข์จะลดลงถ้าเราได้บอกกล่าว
จ้ะ
ผมพูดดีนะพูดจาดีเนาะช่วงนี้ทุกข์ไหม
ช่วงนี้ไม่ทุกปีหน้าอาจจะมีข่าวดี
จริงป่ะ จะมีน้องอีกเหรอ
บ้า
ทำไมอ่ะ
ไม่บอก
เฮ้ยข่าวดีเหรอ อะไรอ่ะเอฟเฟกต์มันยังตามมาถึงตอนท้ายอีกเนี่ยอะไรของมันเนี่ย
บอกเดี๋ยววันที่ น่าเป็น
อ่าแล้วแล้ว
น่าเป็นยี่สิบหกพฤศจิกาได้รู้กันข่าวดีอะไร
เดี๋ยวนี้มีวันพิเศษไหม
วันที่ยี่สิบห้าวันเกิดฮิวโก้
อ่า อ๋อเกิดฮิวโก้ครบสี่สิบพอดี
ครับผม
นี่ มีมีมีจะไปจัดงงจัดงานไหมคุยกับฮิวโก้ยัง
ก็ว่าว่าจะไปกินกันที่เลสซีดเหมือนเดิม
เลซี อ๋อเหรอ
จัดที่เลสซีด
เลซีแถวไหนวะ
เลสซีดแถวนู้นนะแถวทางสายหนึ่งแถวฝั่งธนน่ะ
อ๋อเออดีดีก็ถือว่าเป็นอีกจัดกันบ่อยไหมวันเกิดจัดกันบ่อยไหม
ก็ใครเกิดก็ไปกันเพราะเป็นร้านที่ซีๆกันด้วย
อ๋อไม่พูดถึงฮิวโก้เนี่ยจัดทุกปีไหม
ไปเลย ก็ก็แล้วแต่
แล้วแต่นะ
แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นวันเกิดผมเองก็ ไม่ค่อยจะจัดเท่าไหร่มีปีที่แล้วจัด
ของเนี่ยเกิดเดือนไหน
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์นะจ๊ะนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวก็ birthday ล่วงหน้าแต่สัปดาห์หน้าทันไหมวะ สัปดาห์หน้าทันวันเกิดไหม ไม่ทันนะเด็เลยแล้วดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยี่สิบห้าวันอะไรอ่ะ
หืม
ไม่จะเจออะไรเอฟเฟกอะไรวะเนี่ย
ยี่สิบห้าวันอะไรวันอังคารมั้งวันอังคาร
วันอังคาร วันอังคารอ๋อเหรอ ยี่สิบห้าวันจันทร์ จันทร์อังคารไม่รู้ทั้งอย่างนึง
นั่นแหละประมาณนั้นน่ะก็ไม่ใช่พฤหัสอยู่ดีอ่ะ
อ่ะ birthday ล่วงหน้าด้วยกัน นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะฮะอัปเดตกันได้นะครับในส่วนของ Facebook นะครับเข้ามาที่เนวัดดาวออนทีวีนะครับฝากคำถามไว้ถ้าเนมีเวลาว่างก็เข้าไปตอบ
ครับ
หรือว่าเราก็จะหยิบบางเส้นบางส่วนมาพูดคุยกันในรายการนะครับหรือว่าจะเข้ามาที่ในส่วนของ ไลน์ นะครับก็มีเนออนทีวีด้วยนะครับเดี๋ยวพอจบรายการปุ๊บเนี่ยก็จะมีคลิป ทิ้งท้ายกัน ย้ำดีกว่านะฮะใครที่อยากจะ เขาเรียกทานอาหารเสริมอย่างเมื่อกี้เนี่ยเอาเข้ามาในรายการรู้สึกอยู่ที่ทีมงานแล้ว
ครับ ใช่ทีมงานเอาไปแล้ว
รบกวนขึ้น ไอ จี อีกรอบแล้วกันอ่าเผื่อว่าใครที่อยากนี่
นี่
เดเดวาน่า
ดิวาน่าเอ่อดิวาน่า
เดวาน่า underscore กูต้าโอ้โหพูดถึง ดีไม่ดีก็ฉัดชัยกันเองแล้วกัน
ดิวาน่า
ฮะ
ดิวาน่าชื่อดิวาน่า
ใช่ ดีไม่ดีก็ช่วยฉัดชัยกันเอง
ครับผม
ช่วยแก้หน่อยดิ
ทำไม
ตัดฉัดชัยกันเอง
อะไรของพี่
คือคือถ้าดีไม่ดีอ่ะช่วยตัดฉัดชัยกันเอง
อ๋อตัดสินใจ
เออ
พี่พี่พี่ ผมแม่งแบบว่า
ก็เห็นชอบ
ไม่ทันน่ะ
ชอบพูดตัดสินใจกันบ่อยแล้วสงสารเนี่ยแล้วตัดตัดแท้งเถอะตัดสินใจตลอด
ไม่ใช่มันไม่น่ามาเล่นตอนนี้มันไม่รู้อ่ะพี่สะกิดนะเดี๋ยวอ๋อพี่สะกิดผมมาว่าพี่จะเล่นแบบปึ๊บปึ๊บ
อ่า อ่าก็บางทีบางทีเราเห็นหลายคนชอบว่าพยายามตัดสินใจนะว่าโอ้โหสงสารพี่นกว่ะตัดฉัตรชัยบ้างเถอะนี่
เออ
พยายามจะขยี้นะ จริงวันนี้ฮะก่อนกลับขอบคุณ เอซุส นะครับ นี่เร็วไว้แล้วกัน เหนื่อยเอฟเฟกต์นี้เหลือเกินนะฮะอ่ะกลับมาเจอเจอกันทุกวันพฤหัสนะครับทาง True ของเรานะฮะช่อง สี่สิบแปด แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วแต่แพ็กเกจของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวติดตามแล้วกันว่าสัปดาห์หน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงทรงผมของเนหรือเปล่า
อ้วนจังเลยพี่
จริง
อืม
ขึ้นมาหกโล
ไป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 ดูยาลดความอ้วนผม
เออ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 ดีนะ
ไปไปสวัสดีครับ
ได้ได้ได้เอามา